สวัสดีครับ อาจารย์ไทยนะครับ ฐานุวัฒน์ รีนานนท์วันนี้มาเจอกับทุกคนเพื่อที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับในส่วนที่เราเรียกว่า mindfulness อะไรคือ mindfulness ในคลาส Introduction to mindfulness จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ เหล่านี้ เกี่ยวกับการจัดการความคิด เกี่ยวกับการสร้างสติในการทำงาน สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นความสำคัญมากๆเลยนะครับในชีวิตของเรา ลองดูในสไลด์ตรงนี้สักนิดหนึ่ง ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมครับว่าในรูปกราฟิกตรงนี้เนี่ยเขียนเล่นคำภาษาอังกฤษที่มีความใกล้เคียงแล้วก็คล้ายคลึงกัน mindful or mindful mindful ตัวแรกเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับ mindful คือมัน full คือมันเต็มไปหมดเลยครับ มันเต็มไปด้วยอะไร มันเต็มไปด้วยฐานความคิดที่เยอะแยะในหัวเนี่ยเต็มไปหมดเลย มีเรื่องราวหลากหลายความคิดที่จะต้องคิด ที่ต้องพิจารณาและต้องที่ตัดสินใจเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายเลย และทุกคนทราบใช่ไหมครับว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีความคิดอยู่ในหัวเราเยอะจนเกินไป มันจะวน เหมือนสิ่งของที่วนอยู่ในอ่างครับ ไม่สามารถที่จะหลุดรอดหรือปล่อยออกมาได้ และเมื่อน้ำมันไม่ใส มันก็เหมือนเราไปกวนน้ำให้มันขุ่นตลอดเวลา ความคิดเราก็จะซับซ้อนสับสนวุ่นวายอยู่ในนั้นตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยความสำคัญของ mindfulness เนี่ยมันก็เลยคือการที่เราจะมาจัดการเห็นไหมฮะจากภาพที่มันเต็มแบบนี้ เนี่ยจากภาพที่มันเต็มในหัวในจิตใจของเราแบบนี้เนี่ยมันก็จะเคลียร์ชัดขึ้น เพราะเราสามารถจัดการความคิด เราจะสามารถจัดลำดับชั้นความคิดของเราได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะมากเลย เพราะสามารถที่จะตระหนักได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ อะไรคือสิ่งที่เราทำผ่านมาแล้ว และอะไรคือสิ่งที่เราจะทำต่อไปในอนาคต ฉะนั้นเนี่ย mindfulness ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ จะเป็นการเหมือนแบบยกเอาทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากหัว หรือทำให้สมองทิ้งว่างไว้เหมือนกับที่เราอาจจะเคยคุ้นชินในแง่ของการทำสมาธิทำ yoga หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะพยายามทำให้จิตของเรานั้นว่าง mindfulness ต่างไปจากนั้น mindfulness จะเป็นลักษณะที่คุณคิดได้เลย แต่คุณควรจะคิดและมีสติณโมเมนต์ในสิ่งที่คุณทำ เช่น ในขณะที่คุณขับรถ คุณก็คิดถึงเฉพาะแค่การขับรถ ถ้าคุณวอกแวกไปคิดถึงสิ่งต่างๆ ในระหว่างการขับรถ แน่นอนคุณก็จะไม่สามารถ concentrate ในการขับรถ แล้วท้ายที่สุด อุบัติเหตุมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆ เพราะว่าสติคุณไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เช่น คุณอาจจะไปทำงานสายวันนี้ คุณมีความร้อนรนมากๆ ดังนั้นเนี่ยในระหว่างการขับรถของคุณ คุณจะไม่มีสมาธิกับการขับรถของคุณเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณกำลังมีความคิดอยู่กับว่าจะถึงเมื่อไหร่ จะโดนว่าอะไรหรือเปล่า จะมีคนรอเราอยู่ไหม จะอะไรยังไง แน่นอนชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยอยู่ในความเร่งรีบตลอด in rush hour all the time ดังนั้นเนี่ยนะฮะด้วยความสับสนซับซ้อนแบบง่ายๆ อย่างที่ยกตัวอย่างมาตรงนี้นี่แหละ มันทำให้สมองของเราคิดไปในสิ่งที่เยอะแยะมากมายทำให้สมาธิและการตัดสินใจตรงนั้นเนี่ยผิดพลาดและมีปัญหา ทุกคนลองนึกภาพดูสิครับ สมมุติว่าคุณเป็นแพทย์หรือคุณเป็นทันตแพทย์หรือคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณรีบ คุณไปสาย คุณหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ด้วยความร้อนรนจิตใจ แน่นอนในระหว่างขับรถไปที่ทำงานจิตใจคุณก็จะร้อนรุ่มด้วยความเร่งรีบ ด้วยความกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆ แล้วคุณก็อาจจะเกิดความหงุดหงิด เพราะว่าในระหว่างการขับรถมันย่อมเกิดเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าหงุดหงิดรำคาญใจ และเมื่อคุณไปถึงที่ทำงานปุ๊บ แล้วคุณต้องไปให้คำแนะนำกับผู้ป่วยของคุณ หรือกับลูกศิษย์ของคุณ โดยที่จิตใจคุณยังฟุ้งซ่านอยู่ จิตใจคุณยังเหมือนแบบวุ่นวายอยู่ ยังไม่สงบนิ่ง ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแม้แต่การวินิจฉัยอาการเจ็บป่วยของผู้ป่วย หรือแม้แต่การถ่ายทอดความรู้ของครู หรืออาชีพใดๆก็แล้วแต่ หรืออาจจะไป presentation ในเนื้องานของที่ประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกคนจินตนาการภาพได้เลยว่ามันย่อมมีปัญหาแน่นอน มันไม่ productive และมันก็ไม่ effective ด้วย สิ่งนี้นี่แหละคือสิ่งสำคัญที่ทำไมเราถึงต้องจัดการความคิดและทำไมเราถึงจะต้องอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่อยู่กับปัจจุบันแล้ว blank สมอง blank ไปเลยไม่ใช่ แต่อยู่ปัจจุบันคือคิดไปด้วย แล้วถามว่าถ้าสมมุติว่าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเราคิดไปด้วยแล้วเนี่ยในระหว่างขับรถก็ให้คิดถึงขับรถแล้วเราจะคิดถึงอนาคตคิดถึงอดีตได้ยังไง เราไม่ต้องสนใจไปเลยหรือเปล่าไม่ใช่ แต่คุณต้องหาวันเวลาหรือจัดการเวลาในระดับหนึ่งเช่น 30 นาทีต่อวันหรือ 1 ชั่วโมงต่อวัน ในการที่จะมานั่งแล้วก็พินิจพิจารณาตัวเองนะครับผมเคยแนะนำหลายๆคนเด็กๆหลายๆคนหรือแม้แต่ในองค์กรนะครับถ้าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนหลายๆคนเช่นกัน วิธีในการทำสมาธิในภาวะที่เราสับสนอลหม่านจิตใจเหล่านี้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยเราจะต้อง clear our own mind ก็คือจัดการจิตใจของเรา ถ้าเรานั่งสมาธิแล้วไม่มีสมาธิเราอย่าฝืนครับเพราะนั่นยิ่งจะทำให้เราเกิดภาวะของความเครียดมากกว่าเดิมและก็จะไม่เกิดในการปฏิบัติหรือ practice สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยก็คือคุณใช้เวลาที่คุณเหมือนแบบสามารถจดจ่อมันได้เช่นคุณอาจจะวิ่งบนลู่วิ่งในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงในระหว่างเดินนั้นเนี่ยคิดและตัดสินใจพินิจพิจารณาตัวเองทำอะไรเกิดขึ้นอะไรที่พูดไปดีแล้วหรือยังที่เหมือนแบบได้ทำงานไปนี้ถูกต้องหรือยังมีส่วนไหนที่ผิดพลาดเราจะดำเนินหน้าต่อไปยังไงเราจะแก้ไขข้อผิดพลาดของเรายังไงเคลียร์จิตใจของเราหรือคุณอาจจะซักผ้าคุณอาจจะล้างจานหรือคุณอาจจะนั่งนิ่งๆกับตัวเองก็ได้แต่ละคนมีวิธีการที่แตกต่างกันตรงนี้เดี๋ยวเราจะค่อยมาว่ากันเกี่ยวกับเรื่องของการ discussion วิธีการเหล่าต่างๆเหล่านี้แต่มันจำเป็นและน่าสนใจมากๆครับเพราะถ้าเราไม่สามารถจัดการความคิดได้มันจะกลายเป็นเราอยู่ในภาวะของการตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยหลายครั้งหลายคนและหลายเคสกรณีนะครับที่จะมี มีคนที่ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงนอนหลับไม่อิ่มสักที ทำไมถึง มีความรู้สึกภาวะพะวงใจอยู่ตลอดเวลา หลายคนอยู่ในภาวะท้องอืดท้องเฟ้อตลอดเวลาทานข้าวไม่อิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากการที่เกิดความเครียดในใจ แล้วเราอาจจะทราบหรือเราอาจจะไม่ทราบก็ได้ หรืออาจจะเป็นลักษณะความเครียดสะสม หรือเราไม่สามารถที่จะจัดการความคิดของตัวเองได้ นี่คือ point ที่สำคัญมากๆนะครับ point ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ฉะนั้นเราจึงต้องมานั่งคุยกันในวันนี้กับ mindfulness หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้เสียเวลา หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้มันเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อนะ แต่ทุกคนอย่าลืมว่า ในแต่ละชีวิตของเราเนี่ยเราจำเป็นต้องพักและจำเป็นจะต้องคิดทบทวนพิจารณา ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวของพวกเราเอง มันไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรก็ทำ มันไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยให้ความคิดมันสะสมอยู่ในจิตใจแล้วเราไม่สามารถสะสางมันออกมาได้ นี่คือความสำคัญ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันย่อมส่งผลกระทบต่อตัวเราไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเราปล่อยเหมือนแบบเรา เหมือนเรายังไงเดียเราเหมือนเรามีแท้งน้ำอะครับ เราก็เติมน้ำไปอยู่อย่างนั้นนะเติมน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านไป5ปี10ปี โดยที่ไม่เคยเข้าไปขัดถูเลย ไม่เคยไปล้าง ไม่เคยไปจัดการเลย แน่นอนข้างในก็จะเต็มไปด้วยตะไคร่เต็มไปด้วย สิ่งต่างๆที่อยู่ในนั้น แล้ววันหนึ่งมันอาจจะอุดตัน มันอาจจะอะไรก็แล้วแต่ คนเราก็เหมือนกัน จิตใจต้องถูกชะล้าง ด้วยความเข้าใจตัวเอง วันนี้ผมไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของว่าศาสนา หรือไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องความคิด เราตัดเรื่องนี้ออกไปก่อน เราพยายามที่จะพูดถึงเรื่องความเข้าใจในตัวเราเอง มีสติ ในขณะที่เราเรียกว่ามีสติในทุกโมเมนต์ที่เราทำที่เราใช้ชีวิตหรือที่เราพิจารณาหรือตัดสินใจ นี่คือ point นี่คือประเด็นที่ น่าสนใจจริงๆนะครับ จริงๆ เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเราจะมา discussion ในเรื่องนี้ What do you think of when you hear the term mindfulness? เวลาคุณนึกถึง mindfulness คุณคิดถึงอะไร คิดถึง practice ของมัน คิดถึงอะไร เคยได้ยินคำนี้หรือไม่ เคยฝึกฝนปฏิบัติเรื่องนี้หรือไม่ หรือจากคอนเซ็ปต์คร่าวๆที่ได้พูดมาก่อนหน้านี้เนี่ย เราเคย มีพฤติกรรมในลักษณะนั้นหรือไม่ หยุดนิ่งแล้วคิดทบทวนกับตัวเอง ถ้าเราเคยมีแสดงว่าเราเริ่มที่จะก้าวเข้าสู่วิธีการหรือกระบวนการของ mindfulness ในระดับหนึ่งแล้ว อาจจะยังไม่ได้เข้าใจอย่างถึงขั้น แบบนี้นะครับ ในจังหวะเวลาของคลาสของเราเราอาจจะแบ่งนะครับเป็นกลุ่มจับคู่กัน หรือเราอาจจะจับกลุ่ม 3 คน 4 คนแล้วแต่ความสะดวก เราจะไม่มีการจัดการที่ บังคับหรือขู่เข็นใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า mindfulness คือการปล่อยให้จิตเราเป็นอิสระ ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแต่ต้องเคารพในกฎเกณฑ์ของสังคม เคารพในสิ่งที่เราตกลงร่วมกันในสังคม ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราตกลงกันมาแล้วว่าเราจะแบ่งกลุ่มได้ตั้งแต่ 2 3 หรือ 4 ก็ได้เนี่ย คุณสามารถทำได้ตามอิสระ ตามความสบายใจ อย่างที่บอกครับยิ่งถ้าเราสบายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเหมือนแบบ เดินหน้าต่อไปหรือเหมือนแบบจะเกิดขึ้นภายหลังจากการที่เราสบายใจหรือมีความสุขในสิ่งที่เราทำใน discussion ตรงนี้เดี๋ยวเราขอข้ามนะฮะในส่วนของ moment หรือฟังก์ชันตรงนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวนะครับมีจังหวะเวลาอันเหมาะสมเราจะกลับมาสร้างเกี่ยวกับเรื่องของ discussion ระหว่างกัน นะครับ mindfulness once again อีกครั้งหนึ่ง ด้วย definition ของเขา mindfulness is paying attention on purpose in the present เห็นไหมครับก็คือจะให้ความสนใจกับ เหมือนแบบวัตถุประสงค์สิ่งนั้นๆนะครับในปัจจุบันนั้นๆที่เราทำเช่นเราขับรถเห็นไหมฮะวัตถุประสงค์ก็คือต้อง concentrate กับการขับรถแล้วเราก็จะขับรถอย่างปลอดภัยเราก็จะเคารพกฎจราจรเราก็จะเหมือนแบบ ระมัดระวังสำหรับคนข้ามถนนระมัดระวังสำหรับรถคันอื่นๆระมัดระวังมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราไม่มีสมาธิไม่มี สติในณ moment นั้น เรามีโอกาสที่จะทำไมครับเกิดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างง่าย นี่คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัด and non-judgmental ขอโทษนะครับ non-judgmentally ก็คือ แล้วก็ไม่ต้องไปตัดสินในสิ่งใดสิ่งใดเกิดขึ้นมาไม่ต้องตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี try to accept พยายามที่จะยอมรับมันซะ ทำความเข้าใจกับมันซะมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมันเกิดสิ่งนั้นขึ้นยอมรับ แล้วก็พิจารณาต่อว่าเราจะพัฒนาจากสิ่งนี้ได้ไหม หรือสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและสมควรแล้ว นี่คือกระบวนการต่อไปแต่ขั้นแรกสุดเราไม่ต้องไป judgment ครับไม่ต้องไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น เช่นสมมุติว่า เราอาจจะไปซื้อสินค้า นะครับแล้วแม่ค้าอาจจะมีลักษณะท่าทางท่าทีที่หงุดหงิดหรือฟึดฟัดใส่ตัวเรา แล้วเราก็เก็บสิ่งนั้นมาเป็นอารมณ์ของเรา นี่คือการไป judge แล้วว่า เขาควรจะมีมารยาทหรือ blah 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 มากกว่านั้นจิตใจเราก็ห่อเหี่ยวแม่ค้าไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับเราเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือใจของเรามีปัญหาแล้ว เราควรจะทำอย่างไรดี เราจัดการความคิดของเราโดยการที่ไม่ต้องไป judge เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราทำความเข้าใจมันเสีย เขาอาจจะทำงานตั้งแต่เช้ามาเหนื่อยเขาอาจจะมีปัญหาหรือเรื่องราวในชีวิตที่เกิดขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อใจเราอยู่ในภาวะปกติมีสมาธิแล้วก็มีสติตั้งมั่นเรียบร้อยเราก็จะเดินผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปโดยที่ ไม่ต้องเก็บมาเป็นความเครียดหรือไม่ต้องเก็บมาเป็นความหงุดหงิดในใจความหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆเก็บผสมกันเหมือนเม็ดทรายเล็กๆเก็บผสมกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เป็นชายหาดที่ใหญ่โตมโหฬารได้ เรื่องราวเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ที่เก็บสะสมมาเช่นกันไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของคู่รักไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของครอบครัวความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์ ต่อลูกค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นี่แหละมันจะสามารถพัฒนาและเติบโตกลายไปเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ต่อไปได้ เราถึงมีสิ่งที่เราเรียกว่าฟางเส้นสุดท้ายอยู่เสมอ ภาษาอังกฤษเราจะใช้ว่า the last straw สิ่งนี้นี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็น point ที่ทำไมเราถึงต้องเข้าใจในปัจจุบันแล้วก็อย่าไป judge ในทุกๆเหตุการณ์ let it go ปล่อยมันไป บางอย่างเราไม่ต้องสนใจ บางอย่างถ้าต้องสนใจก็เพียงแค่เรียนรู้พัฒนาแล้วก็ยอมรับมันนี่คือความจำเป็นที่เราอาจจะต้องใช้ชีวิต ทำข้อสอบฝึกทำปฏิบัติสิ่งต่างๆแล้วทำไม่ได้เกิดภาวะความเครียด สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณอย่าไปเครียดกับสิ่งที่คุณยังทำไม่ได้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้เราเพิ่งทำข้อนี้ช้อยนี้เป็นครั้งแรกเรายังทำไม่ได้ แต่เดี๋ยวเราจะไปหาว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ เราจะไปหาซิว่าเราจะแก้ไขปัญหาข้อนี้ยังไง แล้วเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมว่าอ๋อในอนาคตต่อไปถ้าเราเจอปัญหานะเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้ เราจะสามารถแก้ไขมันได้เพราะเราไปเรียนรู้มาแล้ว ดังนั้นเนี่ยการที่เราทำข้อสอบเช่นทำข้อสอบ100ข้อได้คะแนนมาเหมือนแบบ50-60แล้ว judge ตัวเองว่าโอ้ฉันโง่ฉันไม่ไหวฉันไม่รอดแน่นอนสำหรับวิชานี้ คำถามคือแล้วเกิดประโยชน์อะไรต่อไปในชีวิตของเราหรือไม่ เราสามารถพัฒนาศักยภาพของเราให้มันไกลไปมากกว่านี้ได้หรือไม่ เพราะจิตใจเป็นตัวกำหนดการกระทำอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราเชื่อว่าเราโง่หรือว่าเราไม่สามารถทำได้เราจะหยุดอยู่ตรงนั้น productivity ไม่เกิด effectiveness ไม่เกิด competency ของเราก็ไม่มีการพัฒนา เพราะฉะนั้น point ที่สำคัญก็คือถ้าคุณเข้าใจว่าอ๋อวันนี้เนี่ยเราทำได้เท่านี้เราไปดูสิว่าข้อที่เราทำผิดทำไมเราถึงผิด ไปแก้ไขข้อผิดพลาดนี่คือการตั้งสมาธิและมีสติในการจัดการความคิดของตัวเองจัดการความผิดพลาดของตัวเอง การจัดการความสุขและการจัดการความทุกข์เป็นสิ่งสำคัญไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะว่ากันอีกครั้งในต่อไปนะครับ To the unfolding of experience moment by moment ก็อย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับก็คือใช้ moment ต่อ moment พิจารณาเป็นลักษณะเป็นเรื่องๆไปไม่ต้องเก็บสะสม อย่างที่เกริ่นไว้ไปตั้งแต่แรก นะครับ mindfulness attitudes นะครับทัศนคติในเกี่ยวกับเรื่องของ mindfulness ก็จะมีทั้ง patient อดทน นะอดทนก็คืออย่าเพิ่งไปผลีผลามอย่าเพิ่งใช้อารมณ์อย่า aggressive ก็อย่างที่ว่าไปตะกี้ครับเวลาเราเจอเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำให้มันที่ทำให้เราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดเราก็เหมือนแบบใจเย็นๆหรือบางทีเป็นเหมือนแบบวันวาเลนไทน์เราคาดหวังว่าเราจะได้ดอกกุหลาบช่อใหญ่จากแฟนอันนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่เราคาดหวัง แล้วเราจัดการความรู้สึกของเราไม่ได้เมื่อเราได้ดอกกุหลาบเล็กๆ1ดอก เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆแล้วเราอาจจะเหมือนพอเราไม่พอใจในสิ่งที่เราไม่ได้ปุ๊บเราอาจจะด่าทอเราอาจจะแสดงท่าทีฟึดฟัดหรือเราจะอะไรก็แล้วแต่ความสัมพันธ์มันก็แย่ลง แม้ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ยอดทนและใจเย็นๆอย่าไป judge ถ้าเราไม่ได้คาดหวังว่าวันวาเลนไทน์นี้เราจะได้ดอกกุหลาบช่อใหญ่เราได้ดอกกุหลาบเล็กๆหนึ่งดอกจิตใจแล้วก็เหมือนแบบ fulfillment ละเติมเต็ม มันพองฟูมันมี butterfly ในท้องของเรามีความสุขละ เราสามารถสร้างความสุขได้ง่ายๆเพียงแค่เปลี่ยนมุมมอง be patient เห็นไหมครับ nurturing trust เชื่อมั่นในสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเรียบร้อย อย่างที่บอกเลยครับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น for a reason มีเหตุผลของมันอยู่แล้ว แค่เรียนรู้และยอมรับเห็นไหมครับ acceptance ยอมรับ ยอมรับในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ letting go ปล่อยมันไป เดินหน้าต่อไป นะครับแล้วก็พัฒนาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้น นะครับอันนี้คือ point ที่สำคัญอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป นะก็จัดการในเรื่องของฐานความคิดความเครียดตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะค้นพบว่าความสุขเนี่ยมันอยู่เพียงแค่การจัดการความคิดจัดการจิตใจแล้วก็การเสริมสร้างสติที่อาจจะ วางแผนหรือออกแบบหรือจัดการให้มันเกิดความเข้าใจในตัวเองแล้วถ้าเราเข้าใจตัวเองเราจะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเราก็จะไม่สเตรสตัวเองด้วย แต่ละคนมีศักยภาพที่ต่างกัน นะครับเราจะไม่สามารถเอาชาวนาที่ปลูกข้าวได้เก่งมากเนี่ยไปเปรียบเทียบกับชาวประมงที่ไปหาปลาในท้องทะเลที่เก่งมากเช่นกันเราเอาสองคนนี้มาแข่งกันมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าโอเคฉันเป็นชาวนาฉันเก่งกาจในเรื่องนี้ฉันก็พัฒนาตัวเองในเรื่องนี้ แล้วเราก็ยอมรับด้วยว่าเราเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในเรื่องนั้นไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของการประมง ชีวิตเราจะพบแต่ความสุข ability ของตัวเองก็เหมือนกันสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าเราพัฒนาต่อไปได้แล้วเรายอมรับว่าตอนนี้เรายังไม่พัฒนา เราจะมีความสุขเหมือนที่เราเคยได้ยินว่าอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ mindfulness อย่างหนึ่งก็คือว่าคุณต้องตระหนักว่ามันจะมีสิ่งที่คุณรู้แล้วคุณก็ต้องยอมรับว่ามันก็ต้องมีสิ่งที่คุณไม่รู้ คุณจะมาคิดว่าคุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วก็แสดงความเก่งกาจอยู่ตลอดเวลาเวลามีใครมาเตือนมีใครมาว่าเนี่ยแล้วเรารู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจตลอดเวลาเลยเนี่ย อันนั้นคือ จิตใจของเราก็จะทำไมฮะเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวจิตใจมันเต็มไปด้วยความ เนี่ยมันจะมีแบบ mindful อะครับมีสิ่งอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลย เวลามีใครมาตั้งคำถามหรือมีถามหรือมาเหมือนแบบให้คำแนะนำใดๆเราก็จะเหมือนแบบปฏิเสธหรือว่าเราไม่ยอมรับในสิ่ง เหล่านั้นทันทีพอเราไม่ยอมรับทันทีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่เรียนรู้และไม่สามารถแก้ไขได้เมื่อเกิดภาวะ conflict ขึ้นในใจหรือว่าเกิดภาวะปัญหาจริงๆเนี่ยพอเราไม่ยอมรับเราจะยิ่งเหมือนแบบมีความพะวักพะวนในใจเพราะจริงๆในใจรู้อยู่แล้วว่าเราไม่รู้แต่เราต้องแสร้งทำเป็นว่ารู้ เมื่ออยู่ในสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ใจของเรามันก็จะพะว้าพะวงและนานวันไปปุ๊บเนี่ยความเครียดก็จะสะสมต่อไปเรื่อยๆฉะนั้นในทุกๆเหตุการณ์ในทุกๆมิติจังหวะชีวิตที่เกิดขึ้นพินิจพิจารณาสะสางตัวเองอย่าปล่อยให้มันเก็บสะสมนี่คือ mindfulness อย่างหนึ่งที่ดี และรูปแบบต่างๆเหล่านี้เนี่ยแหละครับนะถูกนำไปใช้และถูกนำไปวิจัยในองค์กรหรือบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกเช่น Google เป็นต้น Google เหมือนแบบพัฒนาแล้วก็หยิบในเรื่องของ mindfulness ไปใช้ น่าจะราวตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมา เขาปล่อยให้พนักงานเนี่ยได้มีการ คือมันอาจจะไม่ใช่ meditation คือการนั่งสมาธิเหมือนที่เรารู้จักเข้าใจกัน คือ meditation เนี่ยก็คือการเหมือนแบบปล่อยให้ตัวเองว่าง blank สมอง blank ไปเลย แต่ว่า mindfulness ไม่ใช่ไม่ได้เป็นการปล่อยให้สมองว่างแต่เป็นลักษณะของการที่ คิดนี่แหละ คิดไปเลยเต็มที่เลยนะฮะแล้วก็สะสางจิตใจตัวเองเหมือนที่บอกไปตั้งแต่แรกทำอะไรแล้วเหมือนแบบมีสมาธิในการทำสิ่งนั้นนานๆแล้วสามารถคิดได้ก็ทำ อย่างตัวผมเอง ในขณะที่ออกกำลังกายวันละ1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงเนี่ยในระหว่างนั้นจะใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา สะสางตัวเองจะ plan ชีวิตตัวเองจะทำยังไงต่อไปทำตัวเองให้ดีขึ้นยังไงสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันดีแล้วหรือยังผิดพลาดตรงไหนจะแก้ไขอย่างไร ใช้สมาธิตรงนี้แล้วเราจะวางแผนและออกแบบตัวเองเนี่ยเป็นอย่างดี เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นทุกอย่าง productive ก็จะดีมากขึ้นเพราะเรามีการวางแผนจัดการสมมุติว่าเรามีชิ้นงานอยู่ทั้งหมด4ชิ้น5ชิ้น และทุกงานด่วนหมดเลยถ้าเราจัดการตัวเองไม่ได้จัดการความเครียดไม่ได้ นะครับไม่มีเวลามานั่งคิดหรือพินิจพิจารณาตัวเองปุ๊บเนี่ย เราจะทำไม่ทันสักงานครับ หรือเราอาจจะทำแบบงานที่มัน เละๆเทะๆครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้น ถูกต้องไหมฮะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจำเป็นจะต้องมานั่งคิดยอมรับแล้วก็ ตัดสินใจ นี่คือ mindfulness ไม่ใช่ blank ตัวเองออกจากความคิดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แต่นั่งนิ่งแล้วก็คิดทบทวนพินิจพิจารณา ดังนั้นเนี่ยบริษัทองค์กรต่างๆเหล่านี้เนี่ยปล่อยเวลา30นาที1ชั่วโมงปล่อยให้พนักงานได้เหมือนแบบมานั่งมามีความคิดหรือบางทีเข้าไปร่วมในกิจกรรมนะสำหรับ mindfulness เพื่อที่จะเหมือนแบบให้เขาได้แสดงความเครียดหรือได้เหมือนแบบพูดถึงในสิ่งที่อาจจะเป็นปมในใจของเขา แล้วมาแบ่งปันและมา sharing ประสบการณ์กันพูดคุยกันโดยปราศจากซึ่งอคติปราศจากซึ่งความอิจฉาริษยาใดๆ ท้ายที่สุดเมื่อเราได้ปลดปล่อยตัวเองออกไปปุ๊บเนี่ยตัวเราจะเบาขึ้นความเครียดจะลดน้อยลงและเมื่อความเครียดลดน้อยลงตัวเราเบาขึ้น productivity นะครับ แนวความคิดสร้างสรรค์ innovation ต่างๆจะเกิดขึ้นมาอย่างมากมายโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ความเชื่อมั่นตัวเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการจัดการในเรื่อง mindfulness เช่นกัน เพราะถ้าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองเราเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้เนี่ยโอกาสที่เราจะเหมือนแบบประสบความสำเร็จหรือจะสามารถก้าวข้ามผ่านตรงจุดที่เป็นอุปสรรคเนี่ย เราก็จะท้อไม่มีกำลังใจแล้วเราก็จะก้าวข้ามผ่านตรงนั้นไม่ได้ แต่ถ้าเรามีกำลังใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองจัดการวิธีคิดของตัวเอง มันง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเลยครับ ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งเราจะมีสมาร์ทโฟนใช้เหมือนที่ทุกวันนี้ ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งเราสามารถถ่ายรูปฟังเพลง ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งเราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะเหมือนแบบเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและเชื่อมโลกได้ เมื่อเราย้อนไป 20-30 ปีที่แล้ว แต่ถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นหรือเราไม่มีความคิดว่าเราจะสามารถทำได้ เราก็จะไม่มีวันนี้ เราจะไม่มี advanced technology แบบนี้ เราจะไม่มี innovative thinking แบบนี้ ถูกต้องไหมครับ ทุกคนสามารถที่จะเด่นและดังหรือว่ามีความสามารถในตัวของเราได้ หาตัวตนหาตัวเองให้เจอนี่คือ point ที่สำคัญ และในระหว่างที่จะเป็นในคลาสนี้เราก็จะมาพูดถึงเราก็จะพยายามดึงเอาศักยภาพตรงนี้ออกมา ในแต่ละคนแล้วก็การจัดการความเครียด หรือแม้แต่การจัดการในภาวะของความเก่งหรือความไม่เก่งของเราเช่นกันนะครับ ไม่พูดถึงว่าความเก่งไม่เก่งแล้วกัน พูดถึงว่าความถนัดและความไม่ถนัดของเรา professional คือการทำงานที่เราไม่ถนัดออกมาอย่างดีที่สุด นี่คือการจัดการความไม่ถนัด อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องพูดคุยกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็น introduction ในเบื้องต้น เดี๋ยวเราจะไปขยายความไปหยิบยกเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้เนี่ยอย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะก่อนที่จะไปตรงนั้นพูดถึงตรงนี้ให้เสร็จสิ้นก่อน เขาพูดถึงเรื่องของ what occupy your attention แล้วอะไรล่ะที่มันจะมาเหมือนแบบดึงความสนใจของเรา มันก็มี present moment ณขณะที่เรากำลังทำอะไรต่างๆอยู่ 2 zoning out นะ3 distractions and multitasking ก็คือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำนะ thinking about the future คิดถึงอนาคต thinking about the past คิดถึงอดีตที่ผ่านมา มันจะดึงความสนใจเราตลอดนะครับ ฉะนั้นจงอยู่กับปัจจุบันก่อน แล้วถ้ามีเวลาที่เราเหมือนแบบว่างหรือจิตนิ่งจริงๆ หรือเหมือนแบบทิ้งว่าตอนนี้เราจะสละเวลาเพื่อมานั่งคิดถึงอนาคตหรืออดีต อันนั้นเป็นอีกมิติหนึ่ง แต่ในระหว่างที่เราทำอย่างอื่นอยู่แล้วเราก็เหมือนแบบคิดถึงเรื่องอื่นไปด้วย อันนี้มันจะทำให้อย่างที่บอกครับฟุ้งซ่านแล้วก็ไม่มีสมาธิในการตัดสินใจ ตรงนี้เป็น point ที่สำคัญมากๆ การเรียนรู้ mindfulness ที่ดีจะทำให้สุขภาพร่างกายโดยองค์รวมข้างในดีขึ้นตามไปด้วย ไม่ใช่แค่ฐานความคิดอย่างเดียว เพราะเมื่อเรามีความสุขปุ๊บเนี่ยตื่นเช้ามาเราก็จะมีความสุขโปร่งใสสดชื่น คิดงานได้ดีมากยิ่งขึ้นดำเนินชีวิตได้ดีมากขึ้น ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็จะดีขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจก็จะดีขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันภายในก็จะดีขึ้น โอ้ทุกอย่างมันดีขึ้นเยอะแยะมากมาย ซึ่งเดี๋ยวในขั้นต่อไปเนี่ยเราจะมาอธิบายว่ามันจะมีอะไรที่ทำให้เราดีขึ้นมากกว่าจากสิ่งที่เราคิดในส่วนของ mindfulness ตรงนี้แต่ตรงนั้นผลประโยชน์ที่สำคัญตรงนั้นเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับว่ากระบวนการในการเสริมสร้างให้ตัวเราเนี่ยเข้าใจและตระหนักในความคิดของตัวเอง ตรงนี้คือ point ที่เราจะเน้นกันในคลาสตรงนี้นะครับ